ซีซ่าร์ ออกัสตัส ผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ซึ่งเปลี่ยนแปลงกรุงโรมจากสาธารณรัฐที่แตกแยกให้กลายเป็นจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่ ถือเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่สุดของกรุงโรม เขาเป็นทายาทเพียงหนึ่งเดียวของจูเลียสซีซ่าร์และเป็นหนึ่งในผู้นำที่มีชื่อเสียงมากที่สุดจากกรุงโรมโบราณ แม้ว่าออกัสตัสจะถูกจดจำในฐานะจักรพรรดิองค์แรกของจักรวรรดิโรมัน แต่แท้จริงแล้วเขาไม่ได้เกิดมาในสถานะผู้นำเช่นนั้นตั้งแต่ต้น ชื่อเดิมของเขาก็คือออตตาวิอุส เขาได้เกิดในครอบครัวที่มีฐานะค่อนข้างดี แม้ไม่ใช่ตระกูลใหญ่โตในแวดวงการเมืองก็ตาม ตั้งแต่ในช่วงวัยเด็กไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าเขาจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้นำที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ และเมื่อออกตาวิอุสเพียงสี่ขวบเอง บิดาของเขาก็ได้เสียชีวิตลง มารดาของเขาจึงได้ไปแต่งงานใหม่ ทำให้เขาได้เติบโตขึ้นภายใต้การดูแลของคุณยายจูเลีย ซึ่งก็เป็นพี่สาวของจูเลียสซีซ่าร์ผู้นำผู้ยิ่งใหญ่แห่งโรมัน นั่นก็หมายความว่าซีซ่าร์ก็คือลุงของเขานั่นเอง และเมื่อออกตาวิอุสอายุได้เพียง สิบสอง ปีเท่านั้น เขาก็ได้กล่าวสุนทรพจน์ในงานศพของคุณยาย ซึ่งนั่นก็สร้างความประทับใจให้แก่ผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างมาก ซีซ่าเองก็เริ่มสังเกตเห็นความสามารถของหลานชายผู้นี้ตั้งแต่นั้นมา จูเลียสซีซ่าผู้ปกครองจักรวรรดิอย่างวุ่นวาย มีธิดาที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงคนเดียวก็คือจูเลียซีซาริสซึ่งเสียชีวิตขณะคลอดบุตรในปี ห้าสิบสี่ ก่อนคริสต์ศักราช ในไม่ช้าผู้นำโรมันก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องรับญาติผู้ชายที่ใกล้ชิดที่สุดมาเป็นบุตรบุญธรรม และเมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มออกตาวิอุสก็ได้รับการฝึกฝนทั้งทางด้านการทหารและการปกครอง ซีซ่าจึงได้ส่งเขาไปศึกษาที่เมืองอพอลโลเนีย และก็มีแผนการว่าจะพาออกตาวิอุสไปร่วมทำสงครามในดินแดนปาเทีย ดังนั้นออกตาวิอุสจึงเป็นผู้โชคดีแม้ว่าเขาจะได้รับการฝึกฝนมาตั้งแต่อายุยังน้อยและติดตามจูเลียสไปในการรบต่างแดน แต่เขาก็ไม่เคยรู้ความจริงมาก่อนว่าตัวเองนั้นเป็นบุตรบุญธรรมของจูเลียสซีซ่าจนกระทั่งจูเลียสซีซ่าถูกลอบสังหาร ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าหดหู่อย่างมากเลยทีเดียว เพราะจูเลียสซีซ่าถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม ถูกแทงถึง ยี่สิบสาม แผลในวุฒิสภาโรมัน และเหตุการณ์ครั้งนี้ก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์ หลังจากการเสียชีวิตของซีซ่าพินัยกรรมของเขาก็ถูกเปิดเผย และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือออกตาวิอุสได้รับการระบุให้เป็นบุตรบุญธรรม พร้อมทั้งได้รับมรดกถึงสามในสี่ของทรัพย์สินทั้งหมด แม้สถานการณ์ในขณะนั้นจะเต็มไปด้วยอันตราย ทั้งจากกลุ่มที่ลอบสังหารซีซ่าและอิทธิพลของมาร์คุส อันโตนิอุส มือขวาคนสำคัญของซีซ่าผู้มีทั้งอำนาจทางการเมืองและกองทัพสนับสนุน แต่กลับกลายเป็นว่าออกตาวิอุสก็ได้สร้างความประหลาดใจให้แก่ทุกฝ่าย ออกตาวิอุสที่ไปศึกษาอยู่ที่เมืองอโพลโนเนียก็ได้เดินทางกลับกรุงโรมทันที เขาจึงได้ประกาศตนเป็นทายาทโดยชอบธรรมของซีซ่าและทวงสิทธิ์ในมรดกที่ควรเป็นของตน และจุดนี้เองแหละคือจุดเริ่มต้นของเส้นทางสู่อำนาจของชายหนุ่มผู้มีอายุเพียง สิบแปด ปี ที่ในเวลาต่อมาจะกลายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ออกัสตัส ผู้วางรากฐานให้กับจักรวรรดิโรมันอย่างมั่นคง และสร้างอิทธิพลที่ยังคงถูกกล่าวถึงมาจนถึงปัจจุบันนี้ หลังจากที่ออกตาวิอุสประกาศตนเป็นทายาทของจูเลียสซีซ่า เขาก็ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและอันตรายอย่างยิ่ง ทำให้มาคุส อันโตนิอุส อดีตผู้ใกล้ชิดและมือขวาของซีซ่าไม่ได้ยินดีกับการปรากฏตัวของออตตาวิอุสสักเท่าไหร่นัก เขามองว่าเด็กหนุ่มผู้นี้ไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่หรอก และไม่น่าจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ตอนนี้ได้ทว่าออตตาวิอุสกลับแสดงให้เห็นถึงความเฉลียวฉลาดเกินวัย และหนึ่งในกลยุทธ์แรกของเขาก็คือการแจกเงินให้แก่ประชาชนและทหารตามคำสั่งของซีซ่าในพินัยกรรม และการกระทำนี้เองก็ทำให้เขาได้รับความนิยมและแรงสนับสนุนจากทั้งประชาชนและกองทัพอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันนั้นวุฒิสภาผู้เกี่ยวข้องกับการลอบสังหารซีซ่า เช่นบรูตัสและแคสเซียส ได้หลบหนีออกนอกกรุงโรม ทำให้ออกตาวิอุสมีความตั้งใจจะแก้แค้นให้กับลุงของตน แต่การร่วมมือกับอันโตนิอุสนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย อย่างไรก็ตาม การเมืองมักเต็มไปด้วยความพลิกผัน แม้จะเป็นศัตรูกัน แต่บางครั้งก็ต้องจับมือกันชั่วคราว และในปี สี่สิบสาม ก่อนคริสตกาล ออกตาวิอุส อันโตนิอุส และเลปิดัส นักการเมืองอีกคนได้ตกลงร่วมมือการปกครองกรุงโรมด้วยกัน ทั้งสามได้แบ่งอำนาจในการปกครองและดำเนินการกวาดล้างศัตรูทางการเมืองทันที มีการสั่งประหารนักการเมืองกว่า สามร้อย ราย รวมถึงซิเซโร นักปราชญ์และนักพูดชื่อดังแห่งโรม ซึ่งเคยวิจารณ์อันโตนิอุสอย่างรุนแรง ต่อมาพวกเขาได้ยกทัพไปต่อสู้กับบรูตัสและแคสเซียส ซึ่งตั้งกำลังอยู่ทางตะวันออก ในปี สี่สิบสอง ก่อนคริสตกาล เกิดการรบครั้งใหญ่ที่เมืองฟิลิปปี จึงทำให้ออกตาวิอุสและอันโตนิอุสเป็นฝ่ายชนะ หลังจากนั้นบรูตัสและแคสเซียสจึงได้จบชีวิตตัวเองลง และก็ทำให้ออกตาวิอุสก็สามารถล้างแค้นให้กับจูเลียสซีซ่าได้สำเร็จ หลังจากได้รับชัยชนะกลับมาทั้งสามได้แบ่งพื้นที่จักรวรรดิในการปกครองก็คือเลปิดัสได้แอฟริกาไปครอง อันโตนิอุสได้รับดินแดนทางตะวันออก และออตตาวิอุสดูแลอิตาลีรวมถึงดินแดนทางตะวันตก ถึงแม้ความร่วมมือจะมีปัญหาเป็นระยะก็ตาม แต่ก็สามารถรักษาความสงบไว้ได้ชั่วคราว และต่อมาอันโตนิอุสซึ่งประจำการอยู่ทางตะวันออกได้พัวพันกับคลีโอพัตรา ราชินีแห่งอียิปต์ซึ่งเคยมีสัมพันธ์กับซีซ่ามาก่อน เขาแต่งงานกับคลีโอพัตราทั้งที่ก่อนหน้านั้นได้แต่งงานกับออกเทเวียน้องสาวของออกตาวิอุสแล้ว ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ก็กลายเป็นเรื่องอื้อฉาวที่สร้างแรงกระเพื่อมทางการเมือง จึงทำให้ออกตาวิอุสฉวยโอกาสใช้เรื่องนี้โจมตีอันโตนิอุสโดยกล่าวหาว่าเขาทรยศต่อโรมและตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของต่างชาติ จึงทำให้ประชาชนชาวโรมันเริ่มมองอันโตนิอุสในแง่ลบ และในปี สามสิบสอง ก่อนคริสตกาลวุฒิสภาก็ได้ถอดถอนอำนาจของอันโตนิอุสในฐานะผู้ปกครองร่วมและประกาศสงครามกับคลีโอพัตราทำให้ความขัดแย้งดังกล่าวก็นำไปสู่ศึกทางทะเลครั้งสำคัญที่เมืองแอคเทียมในปี สามสิบเอ็ด ก่อนคริสตกาล กองเรือของออกตาวิอุสซึ่งนำโดยนายพลอากริปาสามารถเอาชนะกองกำลังของอันโตนิอุสและคลีโอพัตราได้อย่างเด็ดขาด หลังความพ่ายแพ้ทั้งสองได้หลบหนีกลับไปยังอียิปต์ และในเวลาต่อมาทั้งอันโตนิอุสและคลีโอพัตราก็ได้ตัดสินใจจบชีวิตตนเอง จึงทำให้จักรวรรดิโรมันสามารถผนวกอียิปต์เข้าเป็นหนึ่งในจังหวัดของตนอย่างสมบูรณ์ และจากเหตุการณ์นี้เองออกตาวิอุสก็ได้กลายเป็นผู้นำสูงสุดแต่เพียงผู้เดียวของกรุงโรม เขาครอบครองอำนาจเหนือกองทัพทั้งหมด มีทั้งทรัพยากรมากมายในครอบครอง และได้รับการสนับสนุนจากประชาชนอย่างกว้างขวาง และในปี ยี่สิบเจ็ด ก่อนคริสตกาล วุฒิสภาโรมันก็ได้มอบตำแหน่งออกัสตัสให้แก่เขา ซึ่งมีความหมายว่าผู้สูงส่งหรือผู้ศักดิ์สิทธิ์ และนับจากนั้นเป็นต้นมา เขาก็ได้รับการยกย่องในนามออกัสตัส จักรพรรดิองค์แรกแห่งจักรวรรดิโรมัน